ไทยปฏิบัติต่อเชลยศึกฝ่ายกัมพูชา ตามหลักมนุษยธรรมสากล แห่งอนุสัญญาเจนีวาอย่างเคร่งครัด ทัพไทยทูเดย์สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพาไปทำความรู้จักคำว่าเชลยศึกกันครับ ตามที่ได้เกิดเหตุปะทะระหว่างทหารไทยกับกองกำลังฝ่ายกัมพูชา สืบเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาได้กระทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และดำเนินการโจมตีเข้ามาในเขตแดนประเทศไทย ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องดำเนินการตอบโต้ทางทหารอย่างเหมาะสม เพื่อยับยั้งการรุกราน และผลักดันกองกำลังฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ดังกล่าว ภายหลังการปะทะครับ ได้มีกำลังพลทหารฝ่ายกัมพูชาจำนวน 20 นาย ยอมจำนนต่อการสู้รบ โดยกองทัพบกนะครับ ได้ดำเนินการปลดอาวุธ และควบคุมตัวกระบวนการทางทหารพร้อมยึดถือแนวการปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมสากลอย่างเคร่งครัดในทุกขั้นตอนครับ ทั้งนี้นะครับมีการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ และบิดเบือนจากฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง กองทัพบกขอชี้แจงว่ากำลังพลฝ่ายกัมพูชา ที่ยอมจำนนและอยู่ในการควบคุมของฝ่ายไทย ตามข้อบทแห่งอนุสัญญาเจนีวาคริสตศักราช 1949 ซึ่งประเทศไทยและประเทศกัมพูชาเป็นภาคีร่วมกัน โดยอนุสัญญาดังกล่าวบัญญัติชัดเจนว่าสถานะเชลยศึกจะเกิดขึ้นเมื่อคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอยู่ในสถานะความขัดแย้งด้วยอาวุธ และผู้ถูกควบคุมเป็นบุคคลซึ่งสังกัดกองกำลังติดอาวุธของฝ่ายตรงข้ามครับ